สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้แอดก็มีมุมมองของแฟนบอลญี่ปุ่นนะครับที่แอดได้ไปรวบรวมมาหลังจากที่นัดล่าสุดชนาธิปมีชื่อแต่ว่าไม่ได้ลงกับคาวาซากิฟรอนตาเล่ในเกมที่เสมอกับนาโกย่าแกรมปัสไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยเกมนี้ก็ต้องบอกว่าช้ำใจแฟนบอลไทยกันเลยทีเดียวครับหลังจากที่โทรุโอนิกิได้ส่งชื่อของชนาธิปลงเป็นตัวสำรองแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้ลงสนามนะครับเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ซึ่งแอดก็ต้องการรู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมโอนิกิถึงไม่ส่งชนาธิปลงทั้งที่ผู้เล่นตำแหน่งมิดฟิลด์บาดเจ็บอย่างวาเกสกะก็เปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่แปดสิบและทาจิบะนาดะเองก็เปลี่ยนออกในท้ายเกมแต่ทำไมโอนิกิถึงไม่เลือกที่จะส่งชนาธิปลงนะครับทั้งที่เป็นตำแหน่งของเขาและเขาก็น่าจะเล่นได้ดีที่สุดเพราะว่าชนาถนัดมากนะครับตำแหน่งนี้ตำแหน่งปั้นเกมตำแหน่งสร้างสรรค์เกมเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ถนัดของชนาเลย แต่โอนิกิก็ไม่ส่งลงสนามในนัดนี้ซึ่งแอดก็ได้ไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลชาวญี่ปุ่นครับหรือว่าแฟนบอลฟรอนตาเล่เนี่ยแหละเขาก็มีหลากหลายคอมเมนต์ครับที่ได้พูดถึงชนาธิปทางในด้านให้กำลังใจชนาธิปหรือว่าด้านที่ไม่ให้กำลังใจก็มีทั้งสองด้านนะครับที่ได้พูดถึงชนาธิปกันหลังจากที่นัดล่าสุดไม่ได้ลงสนามทั้งที่มีโอกาสลงสนามนะครับ ซึ่งรายละเอียดในการแข่งขันแอดก็ได้พูดไปหมดแล้วนะครับในคุยหลังเกมเข้าไปรับชมกันได้ที่หน้าช่องเลยนะครับเอาละในคลิปนี้แอดจะพาไปดูคอมเมนต์ของแฟนบอลญี่ปุ่นครับที่ได้พูดถึงชนาธิปสงกระสินโดยก็มีมุมมองต่างๆนานาครับซึ่งไปเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับเขาก็บอกว่า น่าเศร้าที่ชนาธิปกลายเป็นผู้เล่นที่ไม่มีความหมายในคาวาซากิ น่าจะไม่มีความหมายกับโค้ชนะครับ ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาก็บอกว่า มาคิดดูแล้วไม่ค่อยเห็นหรือได้ยินชนาธิปเลยช่วงนี้ก็เพราะว่าชนาธิปไม่มีชื่อนี่แหละครับเดี๋ยวจะไปสืบข่าวนะครับว่าโอชิมะเขาเป็นอะไรถึงไม่ได้ลงซึ่งก่อนเกมแอดก็คิดว่าชนาเนี่ยมาแน่ๆได้ลงแน่ๆแหละเพราะว่า เขาน่าจะแย่งตำแหน่งโอชิมะได้แล้วแต่กลับกันครับหลังเกมแอดคิดว่าโอชิมะน่าจะบาดเจ็บหรือไม่ก็เป็นอะไรสักอย่างถึงต้องส่งชื่อชนาธิปลงมาแทน เพราะว่าถ้าโอนิกิตั้งใจที่จะส่งชนะลงสนามเขาก็น่าจะเปลี่ยนในเกมนี้นะครับแต่ว่าเขาไม่เปลี่ยนนั่นก็หมายความว่าโอชิมะอาจจะมีอาการบาดเจ็บหรือว่าเป็นอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยแหละครับ ต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาครับเขาก็บอกว่า คิดว่าคิงครับสุภโชคและชนาธิปถูกเลือกจะเกิดอะไรขึ้น ก็ต้องมาเล่นกับทีมชาติไทยเลยครับ เมนต์ต่อมาเลยครับเขาก็บอกว่า ชนาธิปปีหน้าจะได้เล่นเกมไหนเนี่ยเป็นปีที่เปลี่ยนยากมาก คือปีนี้เป็นเกมที่ยากสำหรับชนาธิปนะครับทางในเรื่องของการปรับตัวทางในเรื่องของระบบการเล่น ดูแล้วชนาธิปก็ยังต้องปรับอีกและก็ต้องปรับให้มันเข้าตากับโทรุโอนิกิด้วยนะครับดูเหมือนตอนนี้ชนาธิปเนี่ยจะไม่เข้าตาโอนิกิแล้วนะครับซึ่งก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมต้องดูสื่อญี่ปุ่นครับเขาน่าจะต้องเล่นข่าวนี้กันบ้างแหละเพราะว่าคือมันเป็นเรื่องที่ต้องพูดถึงกันนะครับว่าทำไมเกมนี้โอนิกิถึงตัดสินใจแบบนี้สื่อญี่ปุ่นน่าจะเล่นกันยาวเลยครับ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาครับเขาก็บอกว่า เทียบกับปี สองพันสิบเจ็ด ตอนนี้เห็นชนาธิปบาดเจ็บง่ายกว่าขอเงินห้าร้อยล้านเยนคืนได้ไหม ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หลังจากกลับมาญี่ปุ่นชนาธิปมีร่างกายที่แข็งมากจนสามารถเล่นได้เกือบหนึ่งปีเต็มแต่ราวปี สองพันสิบแปด เขาเริ่มได้รับบาดเจ็บและเปราะบางมากขึ้นเรื่อยๆอาการบาดเจ็บเนี่ยน่าจะยังไม่เป็นปัญหาสำหรับชนาธิปในช่วงนี้นะครับเพราะว่าดูจากกล้ามเนื้อเขาแล้วชนาพัฒนาขึ้นมากจากแต่ก่อนนะครับเพราะว่ากล้ามเนื้อเขาดูแข็งแกร่งขึ้นซึ่งปัญหาการบาดเจ็บเนี่ยก็น่าจะมีบ้างแหละแต่ว่าเขาฟิตกว่าเดิมแน่นอน มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาครับเขาก็บอกว่าเพลงเชียร์ของชนาธิปร้องเป็นภาษาบ้านๆไม่ได้ทำให้ตึงเครียด เลยไม่รู้ว่าทำเพื่อใคร ไม่เครียดก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าร้องไปชนะก็ไม่ได้ลงจริงๆก็สงสารชนะมากนะครับเกมนี้คือมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับที่จะไม่ส่งชนาธิปลงนอกจากเหตุผลที่ว่าโอนิกิเนี่ยอาจจะไม่ชอบชนาธิปนะครับ คือมันพูดยากจริงๆเกมนี้ มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่า ชนาธิปคงไม่รอดในระบบ สี่ สาม สาม ในตำแหน่งมิดฟิลด์เพราะความแข็งแกร่งในการป้องกันของเขาต่ำเกินไป และเขาไม่ใช่ผู้เล่นประเภทที่ฟอนตาเล่กำลังมองหาในตัวรุกด้านซ้าย อย่างมิโตมะและมาซินโย คืออย่างที่แอดเคยบอกไว้ครับว่าที่ฟอนตาเล่ตัดสินใจซื้อชนาธิปเนี่ยก็เพราะว่าเขาจะเอามาเล่นปีกเพราะตอนที่ชนะอยู่ซัปโปโรเขาเล่นในตำแหน่งหน้าต่ำนะครับแต่ว่าเป็นหน้าต่ำเยื้องซ้ายหน่อยๆทำให้มันดูเหมือนปีกซ้ายครับและชนะเองก็เล่นดีด้วย สร้างสรรค์เกมได้ยิงได้จ่ายได้ตอนที่อยู่ซัปโปโรนะครับซึ่งฟอนตาเล่ก็น่าจะเห็นตรงนี้เลยเลือกที่จะคว้าชนาธิป มามาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยครับเขาก็บอกว่า ชนาธิปเป็นผู้เล่นที่ดีแต่อย่างไรก็ตามห้าร้อยล้านเยนของขวัญแสดงความยินดีจากประธานคนใหม่โยชิดะ การเสริมกำลังและการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานจึงผิดพลาด เมนต่อมาเลยครับเขาก็บอกว่าอยากให้นำห้าผู้เล่นระดับหนึ่งร้อยล้าน โดยไม่ต้องใช้เงินห้าร้อยล้านอย่างชนาธิป เป็นความผิดพลาดของสโมสรที่ตื่นตาตื่นใจกับตลาดไทย คอมเมนต์นี้ก็ยังมีมาเปรียบเทียบกับค่าตัวของชนานะครับ จริงๆก็ไม่ผิดนะครับที่แฟนบอลฟอนตาเล่เปรียบเทียบชนาธิปกับค่าตัวเพราะว่าในราคานี้ชนะอาจจะต้องดีกว่านี้แต่ถ้าอยากจะให้ชนะดีกว่านี้ก็ต้องให้โอกาสชนะหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงหลังมาโอนิกิไม่ให้โอกาสชนะเลยนะครับจริงอยู่ที่ว่าช่วงแรกเนี่ยโอนิกิให้โอกาสชนะเยอะมากนะครับแต่ว่าช่วงแรกเป็นช่วงปรับตัวชนาธิปอาจจะต้องปรับตัวนานหน่อย ก็เลยฟอร์มยังไม่เข้าที่เข้าทาง มาต่อที่คอมเมนต์ต่อมาเลยครับเขาก็บอกว่า รู้สึกว่าควรรอถึงปีหน้าเพื่อประเมินชนาธิปยูและโอชิมะ แน่นอนแล้วครับถ้าชนาธิปยังอยู่ปีหน้าก็ต้องรอดูกันว่าเขาจะฟอร์มดีขึ้นไหม เมนต่อมาเลยครับเขาก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะสำเร็จในปีนี้ เขาไม่ใช่ player ของผู้เล่นที่สามารถทนต่อการต่อสู้ได้หลายครั้งเราไม่สามารถทำให้ชนาธิปเป็นกำลังหลักได้ในปีนี้ ต่อกันที่เม้นต่อมาเลยครับเขาก็บอกว่า ฉันไม่บ่นมากเกี่ยวกับตัวเลือกนี้แต่อยากให้คุณใช้ชนาธิปหรือวางยามามูระไว้ข้างหน้า แล้วโยนเข้าไปในกรอบเขตโทษเขาดูเหนื่อยและเจ็บมาก เมนต่อมาเลยครับเขาก็บอกว่าเป็นไปได้ไหมที่จะขายชนาธิปห้าร้อยล้านและคว้าผู้เล่นที่ดีสามคนนี่ครับหลายๆเมนก็ ออกมาประมาณนี้นะครับกับค่าตัวของชนาธิป ต่อกันที่เมนต่อมาเลยครับเขาก็บอกว่า ชนาธิปคนแรกฉันคิดว่าเขาเป็นผู้เล่นที่สามารถฝ่าฟันสถานการณ์นี้ไปได้ เมนต่อมานะครับเขาก็บอกว่าแม้ว่าวากิสกะจะเป็นผู้เล่นที่บาดเจ็บแต่ก็ไม่ใช่ชนาธิปที่เปลี่ยนลงมาดังนั้นเขาคงไม่อยู่ในสภาพที่ดีฉันกังวลว่าจะไม่มีผู้เล่นคนไหนถนัดเกมรุกเหมือนกับชนาธิป เมนต่อมาเลยครับเขาก็บอกว่า แล้วชนาธิปทำอะไรให้โอนิกิซังเกลียด แม่นี้ก็เป็นคำถามเหมือนกันนะครับแอดก็อยากรู้เหมือนกัน ต้องดูซิญี่ปุ่นครับหลังจากนี้เขาจะตีข่าวอะไรขึ้นมาบ้างและเขาจะสัมภาษณ์โอนิกิกับหัวข้อนี้ไหมและโอนิกิเองจะตอบว่าอย่างไรครับอยากรู้คำตอบของโอนิกิมากเลยทำไมเขาถึงเลือกที่จะไม่ส่งชนาธิปลงสนามในเกมนี้นะครับ มามาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อมาเลยครับเขาก็บอกว่าในช่วงท้ายเกมฉันรู้สึกว่าปัจจัยหลายอย่างใน time zone ที่ไม่สามารถส่งต่อได้ทำไมวันนี้คุณไม่ใช้ชนาธิป แฟนบอลญี่ปุ่นเองก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันนะครับและเม้นต่อมาเขาก็บอกว่าทำไมคุณไม่ใช้ชนาธิปและยามามูระเม้นต่อมาครับเขาก็บอกว่า ทำไมไม่ให้ชนาธิปแข่ง และเม้นสุดท้ายเขาก็บอกมาว่าบอกตามตรงว่าถ้ารู้สึกแบบนี้ ผมว่าโอเคที่จะเปลี่ยนวาเกสกะและใช้ชนาธิป แต่ชนาธิปจะเสียบอลมากกว่าเลยกลัวจังหวะโต้กลับ คอมเมนต์นี้ก็ค่อนข้างมีเหตุผลครับคือข้อเสียของชนาธิปตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับคาวาซากิฟรอนตาเล่เนี่ยจะเป็นเกมรับ ที่แฟนบอลญี่ปุ่นหรือแฟนบอลฟรอนตาเล่ก็จะพูดถึงเรื่องนี้กันบ่อยๆนะครับซึ่งโอนิกิเองก็จะติงชนาธิปในเรื่องนี้อยู่ในช่วงที่ชนาธิปมาแรกๆแล้วก็ลงอย่างต่อเนื่องโอนิกิเองก็จะพูดถึงเรื่องนี้ครับอยากให้ชนะเนี่ยเล่นได้ทั้งเกมรับเกมรุกและลงมาเล่นเกมรับช่วยทีมโอนิกิก็จะพูดถึงเรื่องนี้บ่อยนะครับกับชนาธิปสงกระสินนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่โอนิกิเลือก drop ก็ได้หรือว่าจะมีเหตุผลใหม่ อันนี้ก็ยังไม่ทราบกันนะครับก็ต้องรอดูทางญี่ปุ่นหรือว่าทางเจ้าตัวเองว่าเขาจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องรอติดตามเชียร์กันต่อไปนะครับสำหรับชนาธิปสงกระสินและก็คาวาซากิฟรอนตาเล่และก็อย่าลืมตามเชียร์สุภโชคไปด้วยกันมาลุ้นกันว่าเขาจะได้อยู่ญี่ปุ่นต่อหรือเปล่าแอดคิดว่าน่าจะได้อยู่นะสำหรับสุภโชคน่าจะไม่พลาดนะครับซัปโปโรไม่ปล่อยแน่นอนรอติดตามกันอีกหนึ่งคนนะครับ เอาละครับส่วนคลิปนี้ครับแอดก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการนำเสนอความเห็นแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจแอดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคอมเมนต์แฟนบอลในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ